สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ตลอดจนพี่น้องที่กำลังชม YouTube อยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ แนวทางนะครับ วิธีการคิดนะครับ หาตัวเลขเพื่อนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับ มาพบกันในคลิปที่สามนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ ปี ห้าเก้า นะครับสำหรับสูตรนี้วิธีการคำนวณนะครับ เป็นสูตรหาเลขเด่นนะครับ วิ่งสองตัวมาหนึ่ง ถึงสองตัวนะครับ สูตรนี้จะเป็น เน้นบนเป็นพิเศษนะครับ ส่วนมาก จะเข้าบนนะครับ สำหรับวิธีการคำนวณนะครับในสูตรนี้นะครับ ซึ่งใช้เลขคงที่ตัวเดียวนะครับ โดยใช้สองตัวล่างนะครับ เป็นตัวหาตัวเลขเด่นนะครับ มาดูผลงานที่ผ่านๆมานะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ เดือนมิถุนายนปีห้าเก้านะครับ ก็นำสองตัว ล่างหรือว่าสองตัวหมุนหนึ่งครั้งนะครับ ในวันที่สิบหกเดือนพฤษภามาเป็นเกณฑ์ในการคำนวณนะครับ วันที่สิบหกพฤษภานะครับสองตัวล่างนะครับ เลขออกเก้าแปดนะครับ ก็นำเก้ากับแปดนะครับ มาบวกด้วย เลขคงที่นะครับ ก็คือเลขเจ็ดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เจ็ดบวกด้วยเก้านะครับ ได้สิบหกก็ใช้ตัวท้ายตัวเดียวนะครับ ก็คือหกนะครับ เจ็ดบวกด้วยแปดนะครับ ก็ได้สิบห้าก็ใช้ท้ายตัวเดียวนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขออกแปดสองห้านะครับ แล้วก็สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง หรือว่าสองตัวล่างนะครับ ออกหนึ่งสี่นะครับ เลขที่เข้าในงวดนี้นะครับ ก็คือเลขห้านะครับ เข้าบนหลักหน่วยนะครับ สำหรับวันที่หนึ่งนะครับ เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ หางวดนี้ก็ผ่านนะครับห้า มาดูงวดวันที่สิบหกนะครับ เหมือนเดิมครับนำสองตัวท้ายของงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับที่ผ่านมานะครับ มาคำนวณในงวดนี้นะครับ สองตัวท้ายรางวัลสองตัวท้ายหรือว่าสองตัวล่างนะครับ เลขออกหนึ่งสี่นะครับ ก็นำหนึ่งสี่มาตั้ง แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่ก็คือเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งนะครับ ได้แปดนะครับ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดใช้ตัวท้ายนะครับ ก็หนึ่งนะครับก็ได้เลขเด่นมาสองตัวนะครับก็คือแปด กับหนึ่งนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขออกแปดหนึ่งหก สองตัวล่าง เจ็ดเก้านะครับ เลขที่เข้านะครับสลับวันนี้ ก็ คือแปด กับหนึ่งนะครับ แปดกับหนึ่ง วันนี้เข้าสองตัวนะครับ งวดนี้ก็ผ่านอีกหนึ่งงวดนะครับสลับสูตรสองตัว มาหนึ่งตัวนะครับงวดนี้ก็เข้าสองตัวนะครับ งวดวันที่สิบหกมิถุนายน งวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ก็เอาสองตัวล่างนะครับหรือว่าสองตัวท้ายหมุนหนึ่งครั้งของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมานะครับมาคำนวณในงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ เลขออกเจ็ดเก้าก็นำเจ็ดเก้านะครับมาตั้งแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่ก็คือเลขเจ็ดนะครับ บวกทีละตัวเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับ ใช้สี่ตัวเดียวนะครับเจ็ดบวกด้วย เก้าก็จะเป็นสิบหก ก็ใช้หกตัวเดียวนะครับ ก็ได้เลขเด่นสองตัวนะครับก็คือสี่กับหกนะครับ สี่กับหกเป็นเลขเด่นนะครับ ประจำวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมนะครับปีห้าเก้า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขที่ออกสี่หกศูนย์นะครับ สองตัวล่างออกห้าสามนะครับสี่หกศูนย์นะครับนี่เด่นสี่กับหก วันนี้เข้าสองตัวนะครับ สี่กับหก สองตัวอีกแล้ว วันนี้ผ่านนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ก็ผ่านอีกหนึ่งงวดนะครับ วันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหก กรกฎาคมก็คำนวณเหมือนเดิมนะครับ ก็นำสองตัวท้ายหมุนหนึ่งครั้งหรือว่าสองตัวล่างนะครับของงวดที่แล้ว ก็คือวันที่หนึ่งนะครับเดือนกรกฎาคมห้าเก้ามาคำนวณงวดวันที่สิบหกนะครับกรกฎาคมนะครับเลขออกห้าสามนะครับนำห้าสามมาวาง แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่ก็คือเลขเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ เจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะครับ ใช้เลขสองตัวเดียวนะครับตัวท้าย เจ็ดบวกด้วยสามก็ เป็นศูนย์นะครับ งวดนี้ เลขออกเจ็ดหกสี่ล่างออกห้าห้านะครับ งวดนี้เด่นสองกับศูนย์งวดนี้ งวดนี้หลุดนะครับ หลุดหนึ่งงวดนะครับ ผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับหลุดก็ว่าไปตามหลุดนะครับ ไม่มีสูตรไหนเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ งวดถัดมานะครับงวดวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งสิงหาคมนะครับ นำสองตัวล่างก็คือห้าห้านะครับ มาตั้งแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่นะครับ เมื่อเลขเบิ้ลนะครับเมื่อเลขเบิ้ล นำเลขเบิ้ลสองตัวนะครับมาบวกกัน ให้ได้ผลลัพธ์เลขต่างนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับเลขออกห้าห้านะครับแน่นอนว่าถ้าบวก กับเจ็ดมันจะเป็นเลขเบิ้ลก็คือสองกับสองนะครับเพราะฉะนั้นสูตรสองตัวนะครับนำสองตัว อ่าสองตัวล่างที่มันเบิ้ลมาบวกกันให้ได้ผลลัพธ์อีกหนึ่งตัวนะครับ เมื่อมันเป็นห้าห้าก็นำห้ากับห้าไปบวกกันนะครับได้สิบก็ใช้ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เลข มาสองตัวนะครับก็คือห้ากับศูนย์นะครับ ก็ไปบวกด้วยเลขคงที่เหมือนเดิมนะครับ ห้าบวกด้วยเจ็ดก็จะได้สิบสองนะครับ ใช้สอง เจ็ดบวกศูนย์ก็จะเป็น เจ็ดนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง เลขออก เก้าสามสองนะครับ ล่างออกห้า เจ็ดนะครับ งวดนี้ สองเข้าบนล่างออกห้าเจ็ด เจ็ดเข้านะครับ งวดนี้เข้าสองตัวนะครับงวดที่แล้วหลุด งวดวันที่สิบหกนะหลุดไปนะครับงวดนี้กลับมาเข้าสองตัวนะครับ ก็คือ สองกับเจ็ด งวดนี้ผ่านนะครับงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมนะ งวดที่ ผ่านมานะครับงวดวันที่สิบหก สิงหาคมนะครับ ห้าเจ็ด สองตัวล่างงวดที่แล้วออกห้าเจ็ดนะครับ เหมือนเดิมครับนำห้าเจ็ดมาตั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่นะครับ ก็คือเลขเจ็ด อ่าเจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะครับ สิบสองเราใช้สองตัวเดียวนะครับ เจ็ด บวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับ ก็ใช้ตัวท้ายตัวเดียวนะครับก็คือสี่นะครับ เลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับประจำวันที่สิบหกนะครับ เดือนสิงหาคมปีห้าเก้านะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับผลก็คือศูนย์ ศูนย์ สี่นะครับ สองตัวล่างหมุนหนึ่งครั้งก็คือสาม สามนะครับ เลขที่เข้านะครับสำหรับงวดนี้ ก็คือสี่นะครับ เข้าบน สังเกตนะครับว่าสูตรนี้นะครับส่วนมากจะเข้าบนนะครับก็ลองติดตามผลงานกันดูกันแล้วกันนะครับว่า ผลงานในงวดนี้นะครับจะเดินดีไหมนะครับจะเข้าบนต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะครับเพราะว่า เป็นสูตรวิธีการคิดคำนวณนะครับที่ได้นำมาแบ่งปันกันนะครับก็ลองนำไปใช้ดูกันแล้วกันนะครับสำหรับสูตรนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องสมาชิกนะครับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามผลงานกัน ด้วยดีตลอดมานะครับ มาดูนะครับวิธีการคำนวณหาตัวเลข ประจำงวดนี้กันนะครับงวดวันที่หนึ่งนะครับกันยายนนะครับ ปีห้าเก้านะครับก็นำสองตัวล่างของงวดที่แล้วนะครับ เลขออกสามสามนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับเมื่อเลขเบิ้ลนะครับให้นำตัวเลขสองตัวนั้นมาบวกด้วยกันเองเพื่อให้ได้เลขมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นเลขเด่นสองตัวนั่นเองนะครับเลขออกสามสามนะครับก็นำสามกับสามไปบวกด้วยกันนะครับก็จะได้เลขหกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสามกับหกนะครับนำบวก เลขคงที่ก็คือเจ็ดนะครับ สาม บวกเจ็ดนะครับได้สิบใช้ศูนย์ นะครับทีนี้ เจ็ดบวกกับหกได้สิบสามนะครับตัวท้ายก็คือ สามนะครับ เลขเด่นสองตัวประจำงวดนี้นะครับก็คือ ศูนย์ กับสามนะครับ ก็ลองจับตาดูนะครับ จับตาดูก็แล้วกันว่างวดนี้ จะเข้าเหมือนกับงวดที่ผ่านๆมาหรือเปล่านะครับก็ หกเจ็ดงวดที่ผ่านมานะครับก็หลุดไปแค่งวดเดียวนะครับ ก็ถือว่าผลงานยังเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็ ฝากพี่น้องสมาชิกนะครับก็ลองติดตามผลงานกันดูก็แล้วกันครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ที่ได้นำมาแบ่งปันนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีประโยชน์นะครับก็ ก็ขอให้ตัวเลขนะครับและสูตรต่างๆที่ได้ลงไปนะครับ เข้านะครับทุกสูตรก็แล้วกันนะครับเพื่อพี่น้องสมาชิกนั้นจะได้มีโชคมีลาภกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เกียรติติดตามผลงานด้วยดีตลอดมานะครับ อขอบคุณทุกๆไลค์ด้วยกันแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันยาวๆกันแล้วกันนะครับ ก็วัดผลงานกันยาวๆนะครับสำหรับสูตรและตัวเลขต่างๆที่ได้นำมาแบ่งปันนะครับ ก็อาจจะไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะไม่ถูกทุกงวดนะครับ แต่สิ่งที่หวังไว้ก็คือ อ ตัวเลขนะครับ เข้ามากกว่าถูกนะครับก็วัดกันยาวๆนะครับ หวังเพียงยิ่งว่าอาจจะถูกมากกว่าผิดนะครับสำหรับพี่น้องสมาชิกนะครับก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็แล้วติดตามผลงานกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ